สวัสดีค่ะ พบกับ เจ๊โอ นะคะ กับ YouTube Channel เพื่อสาวกองคลังท้องถิ่นนะคะ ในช่อง laas ทำง่าย by เจ๊โอ ค่ะ วันนี้ เจ๊โอ ก็จะมาพูดถึงคลิปที่ต่อยอดอีกนิดหนึ่งนะคะ ก็คือในเรื่องของในช่วงนี้นะคะ ในช่วงภายในเดือนตุลาเนี่ย ตามระเบียบการเงินข้อ เก้าสิบสาม นะคะ เราจะต้องทำรายงานพิสูจน์ยอดเงินสะสม เงินทุนสำรองเงินสะสมนะคะ รายงานไปให้จังหวัดนะคะ ภายในเดือนเมษายนแล้วก็เดือนตุลาคมของทุกปีนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้เดือนตุลาคมเราต้องทำรายงานตรงนี้ส่งท้องถิ่นจังหวัดนะคะ ฉะนั้นวันนี้ เจ๊โอ ก็จะมาต่อยอดอีกนิดหนึ่งนะคะ ก็คือการทำรายงานพิสูจน์ยอดเงินสะสมที่สามารถนำไปใช้ได้ระหว่างปีนะคะ ระหว่างปีว่าในระบบบัญชี e-LAAS เนี่ยเขาดึงยอดเงิน ดึงข้อมูลจำนวนเงินจากในระบบตรงไหนมาออกเป็นรายงานให้เรานะคะอ่ะเท้าความนิดหนึ่งนะคะ เมื่อคลิปที่ผ่านมานะคะ เจ๊โอก็ได้บอกแล้วว่ารายงานพิสูจน์ยอดเงินสะสมที่สามารถนำไปใช้ได้ตามรายงานการเงินนะคะ ว่าระบบบัญชี e-LAAS เนี่ยเขาดึงยอดเงิน ดึงข้อมูลจำนวนเงินมาจากรายการในเมนูตรงไหนในระบบบัญชี e-LAAS นะคะ เจ๊โอก็ได้เกริ่นบอกไปแล้วนะคะ ได้บอกไปแล้ว ฉะนั้นพอเราได้รายงานตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาต่อยอดในเรื่องของการทำรายงานพิสูจน์ยอดเงินสะสมที่นำไปใช้ได้ระหว่างปี ซึ่งยอดตรงนี้เป็นยอดที่อัปเดตนะคะ อัปเดตเป็นปัจจุบันที่สุดเพื่อเป็นข้อมูลให้กับผู้บริหารท้องถิ่นนะคะนำไปเสนอต่อสภาเพื่อขออนุมัติจ่ายขาดเงินสะสมค่ะ อ่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ รายงานยอดเงินสะสมที่นำไปใช้ได้ระหว่างปีนะคะ ระหว่างปี อ่า บรรทัดแรกเลยเงินสะสมตามบัญชีเงินฝากธนาคารนะ วันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกห้า ยอด ยี่สิบแปดล้านสามแสนกว่าบาทเนี่ย อ่า ตก อ่า วงเล็บข้างหลังว่าในวงเล็บสอง ตรงนี้ระบบ e-LAAS เขาเอามาจากไหน เขามาจากใบนี้ค่ะ ใบแรก ใบแรกที่เราทำไว้นะคะ ตรงบรรทัดล่างสุดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ยี่สิบแปดล้านสามแสนแปดพันห้าร้อยหกสิบ บาท เก้าสิบ สตางค์ ที่มี อ่า ข้างหลังวงเล็บว่าวงเล็บเลขหนึ่งนะคะ วงเล็บหมายเลขหนึ่ง เขาก็จะดึงยอดตรงนี้นะคะ มาดึงยอดตรงนี้นะคะ มาตั้งเป็นรายงานเงินสะสมระหว่างปี เห็นไหมคะ ดึงจากหมายเลขหนึ่งมาเป็นหมายเลขสองนะคะ แล้วต่อไปรายการที่สองค่ะ หักค่ะ เป็นรายการนำมาหักมาลบ สำรองตามระเบียบ สำรองตามระเบียบก็คือตามระเบียบของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินข้อ แปดสิบเก้า วงเล็บสามนะคะ ก็คือ แต่ละอปทเนี่ยต้องสำรองกันเอาเองคำนวณกันเอาเองนะคะโดยใช้หลักเกณฑ์จากระเบียบข้อแปดสิบเก้าวงเล็บสามก็คือสำรองงบเกี่ยวกับบุคลากรไม่น้อยกว่าสามเดือนไม่น้อยกว่าสามเดือนนะคะด้านบุคลากรแล้วก็สำรองอีกร้อยละสิบ ร้อยละสิบของงบประมาณรายจ่ายปีนั้นนะคะเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารงานและกรณีมีสาธารณภัยเกิดขึ้น นะคะ ะตรงนี้ต้องคำนวณกันเอาเองนะคะ ใช้หลักเกณฑ์ตามระเบียบข้อแปดสิบเก้าวงเล็บสาม ต่อไปค่ะพอหักกันแล้วนะคะรายการหักที่ต้องมีอีกคือเงินสะสมที่ได้รับอนุมัติ นะคะเงินสะสมที่ได้รับอนุมัติให้จ่ายขาดในปีงบประมาณปัจจุบัน ซึ่งตรงนี้ตรงนี้ทุกคนก็ต้องไปดูจากรายงาน รายงานการ การสร้างนะคะตรงนี้นะคะ ไปดูจากรายละเอียดนะคะรายละเอียดการสร้างโครงการเงินสะสมเงินทุนสำรองเงินสะสมในระหว่างปีงบประมาณปัจจุบัน นะคะว่าเรามีการอนุมัติ จ่ายขาดเงินสะสมเพิ่มหรือเปล่าเราก็มาดูจาก รายการตรงนี้ได้นะคะรายงานตรงนี้ได้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ต่อไปถอนคืน เงินรายรับข้ามปีงบประมาณ ถอนคืนเงินรายรับข้ามปีงบประมาณ เราก็สามารถมาดูในระบบบัญชี e-LAAS ได้ตรง รายงานงบการเงินค่ะ มาดูตรงบัญชีแยกประเภทนะคะแล้วเราก็เลือกว่า ตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงเดือนปัจจุบันนะคะเลือกหมวดเงินสะสม เงินสะสมนะคะชื่อบัญชีเงินสะสมกดค้นหาค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้ามีการ ถอนคืนเงินรายรับ เลขที่เอกสารตรงนี้มันจะโชว์เป็นในลักษณะของ ใบผ่าน พี วี นะคะใบผ่านรายการ พี วี ก็คือใบผ่านรายการจ่ายเราก็จะเอายอดจากรายการจ่ายนี่แหละ นะคะ มาใส่ในในบรรทัดของถอนคืนเงินรายรับข้ามปีงบประมาณ นะคะก็ถือว่าเป็นรายการหักนะคะแล้วก็บวกด้วยเงินสะสมที่เหลือจากการอนุมัติ หลังจากก่อนหนี้ผูกพันแล้ว เงินสะสมที่เหลือจากการอนุมัติหลังจากก่อนหนี้ผูกพันแล้ว เรามาเรียกดูได้จากรายงานตรงนี้ค่ะ รายงานการการเงินณวันสิ้นปีนะคะ มาดูตรงรายการเงินสะสมเงินทุนสำรองเงินสะสม ที่ดำเนินการในปีถัดไปตรงนี้นะคะ กดค้นหา นี่ค่ะเราก็จะ มาดูตรงช่องเงินเหลือจ่ายนะคะ นี่ดูตรงช่องนี้ค่ะวงเงินที่สามารถดำเนินการต่อได้ก็คือเป็นเงินที่อนุมัติและหลังจากที่เราก่อหนี้ผูกพันแล้วเหลือเท่าไหร่ตรงเนี้ยจะถือว่าเป็นรายการที่เอาไปบวกนะคะเอาไปบวกในรายงานเงินสะสมที่สามารถนำไปใช้ได้นี่รายการบวกนะคะก็ดูจากตรงนี้ อ่าอีกรายการหนึ่งคือรับคืนเงินรายจ่ายข้ามปี รับคืนกับถอนคืน ดูเมนูเดียวกันเลยไปดูในบัญชีแยกประเภทได้นะคะ ดูในบัญชีแยกประเภทได้ แต่อันนี้จะดูจากใบผ่าน อาร์ วี ก็คือใบผ่านรายการรับ นะคะ ออกยอดมานะคะ จับหักจับบวกกันละ ทีนี้เราก็จะได้ เงินสะสมนะคะ ที่สามารถนำไปใช้ได้นะคะ ที่จะนำเสนอให้กับผู้บริหาร นำไปใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจ ในการนำเสนอเข้าสภาท้องถิ่นเพื่อขออนุมัติจ่ายขาดเงินสะสมนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆกองคลังชาวอปททุกคนนะคะ ติชมกันได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กันได้ กดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้ไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่ เจ๊โอ นำมาเสนอเป็นความรู้ให้กันนะคะ ติชมกันได้ ฝากติดตามด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ